สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่ยายนิดก็ได้มีโอกาสนะคะนำภาพคลิปวิดีโอนะคะเป็นพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะคะพระครูสุธี ปทุมมากรนะคะหรือพระมหาวิไลศักดิ์ปัญญาวโรนะคะเจ้าคณะตำบลคูเมืองเจ้าอาวาสวัดแสนสุขนะคะณอุโบสถวัดแสนสุขตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 22 เมษายน 2566 ค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องชาวแสนสุขนะคะทุกท่านนะคะบ่ว่าจะเป็นท่านประธานนะคะ ประธานวัดกำนันนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะส่วนราชการนะคะแม่วัดพ่อวัดนะคะวัดแสนสุขของเฮา ก็ได้ร่วมกันนะคะแสดงมุทิตาจิตนะคะแด่พระมหา วิไลศักดิ์ปัญญาวโรนะคะแสดงความยินดีนะคะกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ ผู้ก็มีคุณแม่ๆนะคะบ่ว่าจะเป็นทางสทนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลแสนสุขนะคะอีกหลายๆท่านนะคะได้มาร่วมงานพิธีก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะแม่ยายนิดก็ มาร่วมแสดงมุทิตาจิตนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ภาคภูมิใจนะคะ ในวัน